สวัสดีค่ะทุกคนคะ จังหวะพอดีเลยนะคะเราเดินลงมากลุ่มเมื่อกี้เขาเดินขึ้นไปพอดีนะคะเดี๋ยวกี้ต้องทำเวลาหน่อยนะเพราะว่าถึงเราจะมาเช้าก็จริงนะคะแต่ว่าทุกคนก็คงมีจุดมุ่งหมายเดียวกันกับเรานะคะที่วัดพนัญเชิงแห่งนี้นะคะตอนนี้ยังไม่มีใครอยู่ที่โป๊ะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกี้จะใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่ทุกคนมีคนเดินลงมาละไม่เป็นไรแต่เราเดี๋ยวเราถ่ายเลี่ยงๆเขาได้นะคะไม่เป็นไร เอ่อวันนี้วันที่ยี่สิบแปดกุมภาค่ะทุกคนเอ่ยกันยาค่ะทุกคนทุกคนเห็นไหม ไอ้ผักป่องที่มันเคยอยู่ตรงนี้มันไปหมดแล้วนะอย่างที่กี้บอกอ่ะพอน้ำมันเริ่มแบบหลากมากๆเนี่ยมันทนไม่ไหวแล้วค่ะเพราะน้ำมันแรงมากทุกคนเห็นไหม ปลาตรงนี้มันว่ายทวนน้ำอยู่วันนั้นอ่ะมันยังว่ายแบบว่า เอ่อว่ายเหมือนแบบชิวๆอ่ะน้ำไม่แรงใช่ไหมแต่วันนี้น้ำมันขึ้นสูงทุกคนดูปลาดิ มันกลายเป็นปลาโอลิมปิกไปแล้วอ่ะว่ายถ้าจนแขนแบบเป็นเป็นกล้ามมีมัดเลยอ่ะประมาณนี้ดูดิ ดูปลาดิ <laughs> โอ้ มันเป็นปลาสวายค่ะทุกคนมันเป็นปลาสวายโป๊ะเนี้ยนะคะเขาก็ลงมาให้อาหารปลาให้อาหารนกกันตามสไตล์เขาอะนะคะเพราะว่า วัดพนัญเชิงเองเนี่ยนะคะมันเป็นลักษณะที่แบบเอ่อหน้าท่าน้ำมันติดติดน้ำเป็นลักษณะเหมือนแบบตั้งแต่แถวแถวโซนทางด้านฝั่งตะวันตกของเกาะเมืองใช่ไหมคะยาวไปจนถึงประมาณนู่นเลยค่ะทางด้านฝั่งทิศเหนือยาวไปจนสุดตรงเอ่อเดี๋ยวนะ เกือบจะเลยโค้งไปตรงที่เราเห็นเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลอะ ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างจะอยู่ติดกับแม่น้ำประมาณครึ่งหนึ่งของวัดเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้กี้ไม่มั่นใจว่ากี้จะเข้าไปกราบหลวงพ่อได้หรือเปล่านะว่าคนคนเริ่มเยอะแล้วนะคะตอนนี้อยุธยาคนเริ่มเยอะแล้วนะคะแล้วก็เมื่อกี้ตอนมาเนี่ยเราได้เก็บภาพ ตอนที่เรือเรือโยงอ่ะเขาเขาลากไอ้ตัวเรือเหล็กอ่ะนะคะอย่างที่กี้บอกว่าช่วงเนี้ย ด้วยความที่น้ำมันแรงมากสมัยก่อนเนี่ยเรือโยงเรือโยงสามเอ่อสามสามลำสี่ลำเนี่ยมันจะใช้เรือมอเตอร์หนึ่งลำถูกปะแต่ณปัจจุบันเนี้ยด้วยความที่น้ำมันหลากและแรงมากเนี่ยนะคะเรือสี่ลำลากเรือสามลำเมื่อกี้เก็บภาพไปให้แล้วนะคะ ย้ำกันอีกทีค่ะทุกคนตรงบริเวณฝั่งนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เจ้าพระยาที่ไหลเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าหลายๆคนบอกว่าอยากให้กี้พามาดูนะคะช่วงเวลาที่อยุธยาน้ำขึ้นเยอะๆเอาจริงๆนะคะ อย่าให้มันขึ้นเยอะไปมากกว่านี้เลยค่ะทุกคนนะคะถ้ามันขึ้นเยอะไปมากกว่านี้ชาวบ้านจะเดือดร้อนนะคะเพราะว่า ถ้าท่วมเท่าปีสี่ห้าหรือว่าปีที่เขาเรียกปีการเมืองอะนะคะท่วมขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหมันมันลำบากกันทั่วหน้านะคะทุกคนนะคะก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เขาระบายน้ำทันกี้ว่าน่าจะดีกว่านะคะ แล้วตอนนี้นะคะทุกคนอย่างที่บอกว่าพอน้ำมันขึ้นเนี่ยอยุธยาเนี่ยมันก็จะเป็นมุมที่สวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะเนื่องแบบมันเหมือนกับว่าเกาะทั้งเกาะเนี่ยมันอยู่บนอยู่แบบลอยอยู่บนน้ำเลยอะทุกคนดูน้ำดิ เห็นป่ะอันนี้คือเจ้าพระยานะแล่นเข้าไปสู่ทุกคนจำสะพานตรงนั้นได้ป่ะที่กี้เคยบอกว่ามันเป็นสะพานที่จะข้ามไปบางปะอินได้อะนั่นแหละค่ะอันนี้คือวิ่งตรงเข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้วมันจะไปผ่านตรงบริเวณวัดนิเวศธรรมประวัติที่เราไปมาเมื่อสัก สามสี่ วันก่อนนะที่กี้พาทุกคนไปดูนั่นแหละประมาณนั้นนะคะ วันนี้นะคะเราพามาดูเจ้าพระยานะคะกี้เดี๋ยวกี้กี้จะบริหารเวลาให้ดีนะคะจะพาไปดูตรงเอ่อป่าสักทางด้านวัดสุวรรณดารารามด้วย พาไปดูตรงคลองคูขือหน้าด้วย พาไปตรงท้ายพระราชวังหลวงอีกรอบหนึ่งเพราะเมื่อวานเจอพี่ๆตกปลาเต็มไปหมดเลยนะคะมีคนบอกกี้ว่ามึงช่วยไปกรุณาที่คนเขาไม่มาได้ไหมบอกเขามาตกปลากันนะจะให้กี้ทำไงอะใช่ไหมแล้วเราไปทีหลังเราก็ต้องให้เราก็ต้องแบบ มีมารยาทกับคนที่เขามาก่อนอะนะคะกี้กี้ไม่อยากไปมีปัญหาด้วยไงแล้วก็บริเวณหน้าวัดกษัตริย์ตาประมาณ สามสี่ จุดนี้นะแต่กี้ไม่แน่ใจว่าจะพาทุกคนไปหมดหรือเปล่านะคะ ทุกคนคะกี้รู้สึกว่าเหมือน ถ้าเรายืนนานเนี่ยมันจะดูไม่ดีนะเดี๋ยวเผื่อคนเขาอยากจะเดินลงมาข้างล่างกันบ้างใช่ป่ะเดี๋ยวให้มาดูแม่น้ำเจ้าพระยาแบบใกล้ๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะอย่าให้มันขึ้นไปมากกว่านี้เลยค่ะแค่นี้มันก็ขึ้นเยอะแล้วนะคะทุกคนแล้วน้ำเนี่ยมันก็ไหลแรงมากทุกคนดูอย่างที่บอกอะปลาว่ายเป็นโอลิมปิกเลยอะว่าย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 แขนขึ้นมัดกล้ามพอดีนะคะทุกคนดูด้วยดูปลาดิโอ้ตัวโคตรใหญ่อะนะคะ นี่ค่ะน้ำไหลแรงมากนะคะทุกคนแล้วก็กี้ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเขื่อนจะตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาเขาระบายน้ำใช่ไหมเดี๋ยวเขื่อนป่าสักก็จะปล่อยน้ำอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะคะว่า ช่วยระบายน้ำให้ทันหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยุธยาจะได้ไม่ท่วมน้ำไงนะคะไอ้บางจุดที่มันท่วมซ้ำซากเนี่ยเขาก็แก้ไขกันไปแหละกี้เห็นว่าอย่างบางบานเสนาผักไห่เนี่ยมันท่วมมานานมากแล้วกี้โตมาจนอายุขนาดเนี้ยมันก็ท่วมมาตลอดแหละนะคะท่วมมากท่วมน้อยลดหลั่นกันไปเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยชาวกรุงศรีอยุธยาทุกคนแล้วกันนะคะนี่ค่ะเจ้าพระยา หน้าเอ่อที่บริเวณทางด้านฝั่งตะวันตกของวัดพนัญเชิงนะคะอย่างที่กี้บอกว่าถ้าเราอยู่วัดพนัญเชิงตรงนี้คือฝั่งตะวันตกถ้าเราอยู่วัดบางกระจากก็คือฝั่งตะวันออกถูกไหมแต่ตอนนี้เราอยู่ในอยู่เขาเรียกอยู่นอกเกาะไหม เออเราอยู่นอกเกาะใช่เราอยู่นอกเกาะเกาะเมืองอยู่ฝั่งนู้นตรงบริเวณป้อมเพชร นะคะ ป้อมเพชรเขาก็คงยังไม่เปิดให้เราเข้าไปหรอกค่ะเพราะว่ามันก็เป็นจัดเป็นหนึ่งในโบราณสถานของอยุธยาเหมือนกันนะคะ ดูน้ำเนี่ย เจ้าพระยา ไหลแรงไปไหนเพลงอะไรวะเนี่ย <laughs> วันนี้ โอ๊ยตายตาย อยากร้องเพลงเจ้าพระยาแต่นึกไม่ออกว่ามันมีเพลงอะไรเกี่ยวกับเจ้าพระยาบ้างนะคะ มีหลายคนบอกว่าพี่กี้พาไปวัดกษัตริย์ตาหน่อยโอ้โหแถวนั้นน่ะจุดปราบเซียนค่ะกี้ไปทีไรคนเยอะทุกทีแล้วเราก็ไม่อยากไปเบียดเสียดเยียดยัดกับพี่ๆที่เขาไปตกปลากันอยู่ไงก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยค่ะทุกคนนะคะ เวลามาเที่ยวเนี่ยกี้ก็ไม่ค่อยอยากมีปัญหาไงเพราะว่าอย่างที่พูดเสมอนะบางทีมาวัดเดี๋ยวมันจะได้บาปเอาอะนึกภาพออกปะ ทำที่เราสบายใจถ้าไม่สบายใจกี้ไม่ทำอะนะคะเอาที่สบายใจแล้วก็ส่วนคนที่บอกว่าให้กี้พามาดูช่วงน้ำเยอะที่สุดของอยุธยาใช่ป่ะคนที่ที่เคยมาคอมเมนต์ไว้อะ ทุกเอ่อฝากบอกนะคะว่าให้มันท่วมแค่นี้พอแล้วนะคะคุณเพราะว่าถ้ามันท่วมไปมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะมันจะดักกันไม่ไหวนะคะ กี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยุธยาเนี่ยเขาสามารถที่จะรองรับน้ำได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ขอให้ระบายได้ทันละกันย้ำกันอีกทีนะไม่อยากให้มันท่วมไงท่วมแล้วมันเดือดร้อนนะทุกคนนึกภาพออกไหมอ่ะคือมันป้องกันนะมันดีกว่าแก้ไขอย่างที่เคยพูดเสมออะบางทีไปแก้ไขในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเสียหายมากเกินไปแล้วอะนะคะ น้ำโคตรละแรงอะ่ะแล้วตกลงไปที่ลอยป่อมแปมขึ้นไปกรุงเทพมหานครเลยนะคะทุกคนไม่กลับมาอีกเลยประมาณนี้เพราะว่าน้ำแรงมากจริงๆนะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปตรงจุดอื่นกันบ้างค่ะทุกคนนะคะ